สวัสดีครับ วิธีการผูก True Money Wallet นะครับกับบริการของ Google Wallet นะครับตรงนี้นะครับก็คือว่าเพื่อใช้จ่ายแตะจ่ายนะครับที่ร้านค้านะครับที่รับบัตร Mastercard ก็ดีนะครับผ่านระบบการชำระเงินแบบไร้สัมผัสนะครับผมแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับตรงนี้คือสำคัญคือไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมตรงนี้ก็จะสามารถแตะจ่ายได้นะครับด้วย Google Pay นะครับตรงนี้ก็สามารถ ใช้บริการได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกกันนะครับผมอันดับแรกนะครับก็คือ ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ Google Pay ก่อนนะครับ Google จะเป็นแอปพลิเคชัน Google Wallet นะครับเราคลิกมาที่วิธีการติดตั้งนะครับที่ Google ได้นะครับผม เสร็จแล้วทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Google Wallet นะครับ ตรงนี้ติดตั้งนะครับก็เดี๋ยวแอดจะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับก็มาดูที่ตรงนี้ครับรายละเอียดเล็กน้อยนะครับก็คือว่า จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็คือว่าเข้าถึงบัตรที่สำคัญไว้ในที่เดียวนะครับก็คือว่า Google Wallet นะครับเป็นที่รวบรวมของบัตรเดบิตนะครับบัตรเครดิตนะครับสามารถเพิ่มตั๋วเดินทางนะครับแล้วก็ boarding pass นะครับบัตรสะสมแต้มแล้วก็อื่นๆนะครับไว้ที่เดียวกันนะครับแล้วก็ ส่วนที่2ครับคือแตะจ่ายได้ทุกเวลาแล้วก็สะดวกนะครับแค่ผูกบัตรกับ Google Wallet นะครับแล้วก็แตะจ่ายด้วย Google Pay นะครับผมตรงนี้ที่ร้านค้าด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับแล้วก็อันดับต่อมาครับคือฟรีค่าธรรมเนียมเลยครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับใช้จ่ายผ่าน Google Pay ได้นะครับกับร้านค้าได้ทั่วโลกโดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็คือปลอดภัยกว่าเทคโนโลยี Tokenization นะครับผมตัวนี้ก็คือว่าระบบจะไม่เปิดเผยข้อมูล บัตรเครดิตให้กับร้านค้านะครับซึ่งมีความปลอดภัยในการเข้ารหัสข้อมูลของผู้ใช้อย่าง แน่นหนานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกนะครับตัวต่อมานะครับหลังจากที่เราติดตั้ง Google Wallet เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มากดที่ดูข้อมูลTrue Money Master นะครับเพื่อจะทำการ สร้างตัว Mastercard ขึ้นมานะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มี ของ True Wallet อยู่นะครับก็คือทำการสร้างได้เลยครับกดปุ่มนี่ครับสร้าง Mastercard นะครับผม แล้วก็อันดับต่อมานะครับจะเป็นการยืนยันชื่อนามสกุลที่เราใช้อยู่นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็กดยืนยันได้เลยครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับไม่มีค่าธรรมเนียมรักษาบัตรรายปีนะครับตรงนี้รายละเอียดนะครับที่แจ้งมานะครับแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้แอดขอข้ามไปเลยนะครับแล้วกดสร้างได้เลยครับ ตัวนี้ก็รอระบบ สร้างสักครู่นะครับ สร้างตรงนี้ก็สร้างออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นบัตรตัว Mastercard ของ True Money ของเราเองนะครับตรงนี้ก็ จะพร้อมแล้วครับที่เราจะไปผูกกับGoogle Wallet นะครับ ก็ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปเลยครับไปเปิดที่ Google Wallet นะครับผม ลำดับต่อมานะครับทำการเปิดตัว Google Wallet นะครับหรือ G Pay เรานะครับเปิดขึ้นมานะครับก็ตัวนี้นะครับก็คือทำการเพิ่มบัตร ได้เลยนะครับผมกดไปที่เพิ่มบัตรครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทำการเพิ่มบัตรเข้าไปนะครับโดยใช้บัญชีของTrue Wallet True Money ตัว True Money Mastercard นะครับกดคลิกเข้ามาครับผม ตัวนี้ก็มาสู่ป้อนรายละเอียดของบัตรนะครับเราก็คือใส่หมายเลขบัตรของ True Money Mastercard นะครับผมเราทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมด16หลักนะครับ แล้วก็ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ เมื่อทำการกรอกหมายเลขบัตรของ True Money Mastercard เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นข้อกำหนดของผู้ออกบัตรนะครับผมตรงนี้แอดขอข้ามไปเลยนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วทำการกดยอมรับได้เลยครับผม ตรงนี้ก็บัตรก็กำลังจะประมวลผลรายละเอียดนะครับผมรอสักครู่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีการธนาคารต้องการยืนยันตัวตนของคุณนะครับโดยจะได้รับ message SMS นะครับยืนยันจากหมายเลขนะครับจะเป็น OTP นะครับทำการกรอกใส่กดคำว่าส่งข้อความนะครับ ตรงนี้กดรับทราบได้เลยครับผม ตรงนี้ก็คือ รอ SMS นะครับใส่นะครับ OTP เข้ามานะครับผม เมื่อใส่ OTP เรียบร้อยนะครับก็จะมีเครื่องหมายถูกด้านบนนะครับก็คือตรงนี้ก็คือบัตรพร้อมชำระเงินแบบไม่ต้องสัมผัสแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ด้านล่างนี้ก็จะเป็นวิธีการชำระแบบไม่ต้องสัมผัสเรากดรับทราบได้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับในการเชื่อมต่อนะครับของ True Wallet True Money Mastercard เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ